คุณอัครพล เหลงสุดใจถ้ายังไงจะถามอะไรก็ถามได้นะครับ คุณบิ๊ก ครับ ถามได้นะครับ แล้วก็ ถ้าพี่คนไหนจะเข้าไปสอบถามในกลุ่ม Facebook ก็ได้นะครับมันจะมีในช่องผมเนี่ยในคลิปเก่าๆมันจะมีลิงก์ที่เข้ากลุ่มนะครับในกลุ่ม Facebook อันนี้ก็เข้าไปพูดคุย กันได้เลยนะครับสอบถาม จะขายของใครมีของแต่งอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้แล้วหรือ เบื่อก็จะ เปลี่ยนกันอะไรเงี้ยลองไปขายกันได้นะครับที่ไม่ผิดกฎหมาย ได้ไงโอเค แต่ตกใจนึกว่ามีเงินโอนเข้า <laughs> นะครับ คุณพิรวิทย์ถาม ประชาชนทั่วไปสามารถครอบครองปืน .22 LR ที่ยิงออโต้ได้ไหมครับ .22 LR ยิงออโต้ในที่นี้หมายถึง เหมือนปืนกึ่งอัตโนมัติใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ กึ่งอัตโนมัติที่ยิงไปแล้วหนึ่งนัดแล้วก็ ยิงซ้ำอีกหนึ่งนัดยิงซ้ำได้อีกหนึ่งนัดอย่างนี้หรือเปล่า นะครับ หรือว่ายิงแบบ full auto กดทีเดียวหมด ขอให้ข้อมูลเป็นตัว ยิงทีละนัดโดยไม่ต้องอย่างนั้นละกันถ้าว่า ปืนที่ยิง full auto ถ้าเป็นของในประเทศไทยนะครับ full auto คือแบบเรากดทีเดียวแล้วลูกมันออกหมดแม็กเลยเนี่ย ผิดกฎหมายนะครับในประเทศไทย ปืน full auto แบบนี้ประชาชนทั่วไปไม่สามารถครอบครองได้ครับ ที่เป็นปืน full auto จะอยู่เป็นปืนของในส่วนงานราชการนะครับอย่างปืนของทหาร ของตำรวจอะไรเงี้ยยิง full auto ได้ มันเป็นอาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้เราได้นะครับ full auto ขอให้ข้อมูลเป็นตัวอย่าง Ruger 10/22 แล้วกันพอดีตอนแรกว่าจะเอามาเหมือนกันแต่มันยาวนะครับก็เลย ไม่ได้เอามา ถ้าเป็นแบบกึ่งอย่างนั้นเรียกว่ากึ่งอัตโนมัติครับ กดทีเดียวหมดกดทีเดียวหมดไม่ได้ครับ กดทีเดียวหมดผิดกฎหมายในบ้านเราครับ ก็คือตัวนั้นถ้าเป็น 22LR แล้วยิงทีละนัดนะครับ ยิงทีละนัด สมมติเรายิงมันขอโทษนะครับ ยิงทีละนัดแบบเราเหนี่ยวไก ปั้งออกไปหนึ่งนัดเนี่ยลูกเลื่อนถอยหลัง นะครับลูกเลื่อนถอยหลังแล้วกลับมา reset แล้วเราคืนไกอย่างเงี้ย แล้วยิงอีกหนึ่งนัดอย่างเงี้ยโอเค ได้อย่าง Ruger 10/22 กดทีละนัดตึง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 อย่างเงี้ย ได้ครับแต่ถ้ากดปั้งแล้วมันสไลด์วิ่งตลอดเนี่ย จนหมดแม็กเนี่ยไม่ได้นะครับผิดกฎหมายครับ ขอบคุณครับคุณพีรวัตรที่ถามเข้ามานะครับขอบคุณมากเลยครับ ถามได้นะครับผมอยู่กับพี่ได้ทั้งคืนครับยันเช้าก็ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมอยู่เวรครับ ได้ยาวๆไปเลยครับ ไม่พี่หลับก็ผมหลับก่อนนี่แหละ นะครับ <laughs> ไม่พี่หลับก็ผมหลับนี่แหละเอา ยาวๆกันไปเลยนะครับ สนใจตัว .22 LR ใช่ไหมครับ ที่ว่าจะซื้อเนี่ย ก็ถ้า 10/22 ก็ น่าเล่นนะครับผมก็ใช้อยู่ มันเป็นปืนที่ ออกแบบมานานแล้ว50เท่าไหร่ปีไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามันเพิ่งทำรุ่น50ปีไป ปีไหนไม่รู้จำไม่ได้นะครับแต่มันมีรุ่น50ปีมาแล้วแล้วก็ ยอดขายผมเคยดูใน YouTube ของช่อง Outdoor เขาบอกว่าประมาณ มากกว่า5ล้านกระบอก แน่นอนครับ ได้ ความมั่นใจแน่นอนมันออกไปเยอะแล้วมันมีอะไรมันมีทั้งยี่ห้ออื่น ที่ทำมาทั้ง Walcossen Tactical Solution แล้วก็มีพวก อะไรแต่งมากมายที่เขาเรียก10 ทับแสนนะครับบางคนนี่แต่งกันแบบเกินราคาปืนไปแล้วอ่ะ ปืน 20,000 กว่าบาท 20,000 25,000 26,000 ประมาณนี้ครับ ซื้อกันแต่งกันนี่เกินราคาปืนประมาณ 3-4 เท่าแล้ว ประชาชนทั่วไปสามารถ ครอบครอง ปืน ขนาดกระสุนสูงสุดได้กี่มิลลิเมตร สูงสุดถ้าผมจำไม่ผิด ได้ไม่เกินขนาด .50 ครับ ครึ่งนิ้วครับ ใหญ่สุดนะครับไม่เกินครึ่งนิ้วครับ แต่มันมีที่ใหญ่กว่านั้นแต่ว่า มันไม่ใช่ปืนสั้นมันเป็นปืนลูกซอง มันเป็น ขนาดที่ เขาเรียกอะไรปืนที่ทรงอานุภาพที่สุดที่ประชาชนสามารถครอบครองได้ ผมใช้คำนี้แล้วกัน เพราะว่าปืนลูกซองมันโคตรขอไปปืนลูกซองเนี่ยมันอเนกประสงค์มากนะครับมันอเนกประสงค์มาก ลำกล้องก็ใหญ่ลำกล้องโตเนี่ย ลูกซองขนาด12เนี่ยประมาณเนี้ย นะครับ มีทั้งลูกโดดถ้ายิงลูกโดดเนี่ยมันก็เหมือนกระสุนปืนปกติอะครับ เป็นหัวตะกั่วหัวใหญ่ๆเม็ดนึงอะ ซึ่งมันใหญ่ กว่า .50 แน่นอนนะครับ .50 คือครึ่งนิ้วอะลูกซองมันประมาณ เนี้ย อันนี้คร่าวๆนะครับมันใหญ่ประมาณเนี้ยถ้าโดนไปก็ไม่ต้องถือครับ แล้วก็มันสามารถเลือกเป็นลูกปลายเม็ดเล็กๆลูกเก้า ที่เขาเรียกกันก็ลูกโอบักนะครับ หัวเม็ดหนึ่งข้างในมันจะในกระสุนลูกซองก็จะมี9นัดใช่ไหม มันจะเป็นเม็ดประมาณลูกกระสุน9 มม 9 เม็ดอยู่ในปลอกเดียว ก็เหมือนยิงด้วย9 มม ไป9นัดนะครับ อันนั้นในส่วนตัวผมที่คิดว่ามัน แรงที่สุดแล้ว นะครับ กี่มิลจำไม่ได้จริงครับต้องขออภัย แต่ ถ้าเป็นปืนสั้นที่เป็นลูกโดดเดี่ยวๆ .50 ใหญ่สุดที่ประชาชน ครอบครองได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าในประเทศไทยมี.50หรือยัง ที่เคยเห็นก็มีพวก ถ้าทั่วไปเลยนะที่ผมเห็นก็.45เนี่ยใหญ่สุดเล็กกว่านั้นก็จะเป็น.44แต่ความแรงของ.44มากกว่า.45นะครับ.44แมกนัมอ่ะ เดี๋ยวขอลองหาข้อมูล ว่า ขนาดกระสุนที่ ประชาชนครอบครองได้ โอเค เดี๋ยวอันนี้เป็นข้อมูลเลยครับ เอาให้กันชัวร์ๆไปเลย นะครับ มาอันนี้นะครับ เดี๋ยวซูมให้หน่อยครับ นี่นะครับ ที่คุณพีรวัตรถามว่า ครอบครองขนาดกระสุนสูงได้กี่มิลที่ผมดูในเมื่อกี้นะครับ ในอินเทอร์เน็ตนะครับกฎกระทรวงนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่านั่น แก้ไขล่าสุดหรือยังนะ เพิ่มเติม ของ2490นะครับ เนี่ยครับอาวุธปืนชนิดลำกล้องมีเกลียวเส้นผ่าศูนย์กลาง ลำกล้องไม่เกิน 11.45 มิลลิเมตร 11.45 มิลลิเมตรนะครับ 11.45 มิลลิเมตร หรือเป็นนิ้วเนี่ย ไม่เกิน .45 ครับ โอเคนะแก้ไขเมื่อกี้นะครับที่ผม .50 .45 นะครับครอบครองได้ไม่เกินนี้นะครับ สำหรับลำกล้องมีเกลียวนะครับ ก็คือพวกลำกล้องปืนสั้นลำกล้องปืนไรเฟิลนะครับ ส่วนลำกล้องไม่มีเกลียว นะครับลำกล้องไม่มีเกลียวพวก smoothbore พวกเป็น ตัวปืนลูกซองนะครับปืนลูกซองเนี่ย เส้นผ่านศูนย์กลางปากลำกล้องนะครับไม่เกิน20นะครับ ไม่ใช่ smoothbore 20 มิลเป็นปืนประเภทบรรจุ ปากปืนลูกซองปืนมุสัญญาเนี่ยไม่เกิน20 มิลนะครับ เนี่ย20 มิล อย่างที่บอกนะครับปืนลูกซองใหญ่นะครับ 0.7 นิ้วนะครับ20 มิลนะครับ ปืนที่มีกลไกบรรจุให้เองยิงซ้ำได้ ขนาดความยาวลำกล้อง ต้องน้อยกว่า160 มิล 16 เซน ปืนลูกซองลูกกด เส้นผ่านศูนย์กลางปากลำกล้องไม่เกิน 5.6 มิลก็ 0.22 นะครับถ้าเป็นลูกกดนะครับ ลูกกดก็พวกชนวนริมนะครับ พวกชนวนริม อาวุธปืนไม่มีเครื่องบังคับเสียงให้เบาผิดปกติใส่ไซเลนเซอร์นะครับไอ้พวก เก็บเสียงเนี่ยผิดกฎหมายนะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับที่หาข้อมูลมาให้ นะครับ โอเค มาเห็นหน้าผมต่อเบื่อกันหรือยังก็ไม่รู้เนี่ยอยู่กันมาตั้ง เท่าไหร่แล้ว เกือบ2 ชั่วโมงแล้ว1 ชั่วโมง46 นาที